อลิสไปบอไปขี่งัวหน่อยเป็นยังไงอย่ามันซนไปมันมีสีาพาไปบ,บ,บอดไ,ดได้โลมได้ได้โนมมากเลยวปะไปบอไปบ,บังกุก่อนอลิสไปขี่งัวหน่อยป่ะสิไปเลยไปเอาฝากไว้น้านข้าวฝากไว้น้านข้าวก่อนไปไปขี่งัวหน่อยไปเขไปขี่งัวหน่อยนะพายมัวหน่อยพายตกคนกันเลย ไปไปคีบว่าหน่อยก่อนบอกรู้ไปคีบ yeah, ว right. ja ่าหน่อยไผ่ไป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 นี่ไหมไปอันนี้สิพาไปคีบว่าน่อยเด็น้องมาเลยน้องมาเลยใกล้ๆกล้เลยใส่ก๊อปใส่ก้อปใส่ใส่ใส่เร็วๆน้องมาเลยไปคีบว่าน่อยไปคีบว่าน่อยมามาพาลิสกีบว่าน่อย นิ่งพาขี่เด้อแต่วันหนึ่งพาขี่ขีต่ตนะขีต่ตนะขีต่ตนะมันเป็นตะแคงตนน่ะนะแน่นบ่ตใดตใดนี่ปเป้าหมยเฮาบยนังเตยยะไปไปตันนี้บ่ฮ้ยมันไปพี่พีพตนนั่นต่ง่ผมเห็นลอโ พีมาพี่มาไม่ขี่ขี่งน้อยเฮุ้ดเฮดเห็นไดเฮดดไปไปไปบ่น้ำนองก่นดูขาขี้เนีเด้ออันนี้ขอขี้เนี่นึ่งหนึ่งเอามาหนึ่งเอาน้องา นี่เจ้าของงวนี่นะขอลิคโคขี้เน่จับด้วยนะเันกันยจับกันจับกับดีค่อยค่อย ไปได้เลย,ยไปได้กัได้อด้อเด้อบอจับอนีจับนี่จับนี่จบนี่้เฮเ้เยเ้จับนี่มัจับบาดเออจับบาแหละอีก็จับบาดเพื่อเบื้อเออขี้มากก มาดูมาดูมาดูเลี้ยนได้หอเห็นไหมโอ้จะหน่อยล่างได้เปืีอยนดอกอาจารยเน่าดูลูปูตัวอกลูตัวนองนอกจากบปลายแพงแพงโอ้บายเ็นไหมเหไหมเรียบอาหนึ่งการนะอยเห็นไหมไ่จังบัปนี่ กจัท่มันะไรอะไระไรไอะไบรบลลมเลยอลันต้องจับดีดีนี่จับนี่ดีดีนีหงือแพงนอกและนอกจากไข้ขี้นี่ลูกท้องนอกลูกคอลูกคอแล้วันกัดซื้ออยู่จับดีดีจับดีดีนอกสีนอนเลยไนดะ้หนึ่งเดเดดนาะยังกินอยู่ยังกินอยู่ กินหยาเคี้ยวอ่อนภาษาอังกฤษว่าอไตนเอันต้นหนึงอีกหนึ่งอีก้อะยังสียังเข้าเอาภาษาอังกฤษดู This is เออเอาเอาอะไรบอว่า oh. ดังก่านี้ is เฮลโลต้องต้องต้อเป็นอะไรอลิอยากง้งแล้วอย่าขึ้นขึ้นอะไรได้ไรจับนู้นนี่บ่นี่อลิตรงเออนั่งนี่นี่นั่งเทียงจับน้องนี่เออนั่งเทียงจับน้องอือโอเคด้ đi đi lông đi chơi <laughs> luôn đi anh à luôn đi anh à luôn <laughs> <Phải sai? cười> <laughs>

<laughs> Hết đây đây Nhiều <laughs> Mà đừng nó khỉnh với em dạng đi <laughs> Đang <Đó đúng rồi. cười> <laughs> เอามือเบิบ่งหน,นึ่งอลิการ์ดนั่นเออจั้นนั่นแหละหนีน้องก็ไปขี้ยะไปเรืลล่อยพอดนะโอ้เก่งแล้ววันนี้นะขี่เองเป็นแล้วนี่นะเป็นเรียงงัวได้แล้วเป็นเรียงงัวเป็นเรียงงัวได้แล้วเอา,าไปดูภาษาอังกฤษหัดีซี่สิฮะเฮ l โห h ่ t อะไรดู่่อเองผาอยากกินาไม่กินหาอ่ะองสิไปให้หน,หน้าผุเด้ไปบ่ไปนําบ่ขี่ไปเลยนี่ขี่บ่ขี่เขาสวรเลยขี่เขาเงอนในเลย เอาขี่น้องบต้องขี่รถใหญ่ไปทีนี้น้องพาไปแต่ขี่ไปเลยเห็นไหมอาจย์มือจับมือโบแบบนี้ก็ใกลเห็นเลยเอาสีผ้ายังสีผ้ายังหงเพลงดูแม่เนี่ย เอาไหมดูเอาเตอเอาแต่ใส่ใจเลยใส่ใจอ่่นนี่มาเก็บเกี่ย้อกเลยเอาเอาของใหม่สีผ้าไปเช็คสีผ้าเนี่ยสีผ้าไปยาง และไออาร์ตไลท์ได้ไหมพัิไปเห็นพัดิไปเห็นล็อกวะล็อกวะบอลล็อกบอลขี่ัวยอะงัวมากินแหนปางเนี่ยขี่ัวยเนี่ยจับดีๆนะจับอันนี้แหละกระแลเอันนี้จับอันนี้เออเออเอาตีนคัดๆหน่อยนึงเออเอาตีนคัดๆคัดกันนะอุ้ยลุอีเลยน้องกับตุ้ยน้องกินอย่างไร

จับด Debatte, <S <s ีดี่น anyway, ี่าือแม่หลายแท่งจับดีดีน่คือแมหลายเนาะอันอันอันนี้ก่อนเด้ออลิซกีงัอก่อนนี่ก่อนเด้ออลิีงก่อนบายบาย